ส
นี่ช้างแมมมอส
เขาจะล่าสัตว์
ทุกอย่างนี้เป็นเป็นจำลองขึ้นนะครับอ่า
ใช่ใช่นี่ไง
แม่เตียขา
จำลองให้เด็กรู้ว่า
ยุคแต่ละยุคมีอะไรบ้างนี่เรียกมหายุคปัจจุบัน
ในแต่ละยุคมีอะไรบ้าง มหายุคปัจจุบัน
แม่ค่ะแม่ค่ะกำลังล่า
โอ้
เขาล่าช้าง
กำลังล่าล่าช้างแมมมอส
เขาเรียกแมมมอสลูกช้างแมมมอส
ทำท่าที่ทำท่าคนล่าดิ
อืม
เห็นไหมแมงมุมแมงปอง
มันเหมือนตะขาบจริงอะมันนี่ไงมีตะขาบด้วย
อืม
มีตะโขง
งู
อันนี้เต่า
โหง
งู
และงูเห่าหม้อ
อันนั้นน่ะ
อ๋อ
ไหนอะไรถ้าตัวนั้นน่ะที่รูปร่างเหมือนเต่า
อ๋อดูงูมีงูด้วย
หมายเลข
ถ้าตัวกับน้อง
นี่
นี่วัว วัวลูกวัวป่ะใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
กวางดาว
อ๋อเป็นกวาง
ป๊ากวางดาวไม่ใช่วัว โมจิโมเน่แฟมิลี่
โมจิ โมเน่แฟมิลี่
อ๋อ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
ะ เออพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเราพร้อม
ดูตัวไดโนเสาร์ด้วย
โอเค เหรอโอเคเราพร้อมกันยัง
มากันแล
ไป้
ว
ดูเล็กสุด
อ๋อมีเล็บเล็บสีชมพูฟ้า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 
นี่ก็มีเหมือนกันแต่เล็กหมด
ไปเดี๋ยวเราต้องไปชำระเงินที่เราจองไว้ก่อน
ดูเล็กดูเหมือนกันรถทิ้งไว้ตรงโน้นเลย
โอเคไปกันเลย
ไป
รถเดินทิ้ง
อ่าอ่าเดี๋ยวป๊าจ่ายเงินก่อน แกนอุณหภูมินะคะ อ่ายินดี เดี๋ยวแม่ยินดีก็ไปที่เสื้อเลยค่ะ
สแกนอุณหภูมิก่อนนะครับ
ค่ะเดี๋ยว
อ๋อ
สแกนก่อนเลย
เดี๋ยวตัวแทนหนึ่งท่านสแกนไทยชนะก่อนการเข้าชมด้วยนะคะอ่า
ครับ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวป๊าสแกนให้ไม่สแกน
สติ๊กเกอร์เหรอ
ค่ะลูก
อ่าเด็กรับสติกเกอร์คนละหนึ่งดวงนะครับตอนนี้กำลัง นำตั๋ว ขอบคุณครับ
แม่รถเข็นก่อนนะคะ
ป๊าได้สีแดง
ไม่ยืมรถเข็นแป๊บนึง
ฮะ
ป๊าป๊าได้สีแดง
สีแดงโอเค
หนูได้สีเขียวไม่มี
หนูสีเขียว
หนูหนูได้สีเขียว
อืมได้สีเขียว
แล้วก็
เอานี่ตั้งไหมมาดู
นั่งเลยเหรอไม่ดูอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไม่เป็นไรจะได้กินง่ายๆอ่ะไป
โอเค ไปเลย
ไปพี่ตีมาเร็ว
อะไร
กระดูกของฉัน
นี่คืออะไรครับ
ตัวนี้จะ
อ๋อ
ให้ดูว่าตัวไหนมีกระดูกสันหลังแล้วก็ไม่มีกระดูกสันหลัง อ๋อพี่เน่เล่นไหม
กระดูกของฉัน
ไม่มี
อันนี้ไม่มีกระดูกสันหลังแมลง นี่อะไรไม่มีกระดูกหอย ปลามีไหม
นี่
มีว้าว อะไรอีก
อันเดิม
อันเดิมเหรอลูกหมุนไปอีก
ไหนนี่นี่ตัวอะไร
นี่
มีกระดูก
นี่คล้ายๆพวกจิ้งจก
ตัวอะไร อ๋อ
อันนี้ไงจิ้งจกแน่นอนตัวนี้ <laughs> มีกระดูกสันหลังด้วย นี
อืม่
นี่คน น่าจะเป็นเด็กอยู่ในครรภ์ไหมนี่ของนี่กระดูกของเรา
เออนี่ นี่
ของผู้ใหญ่แล้ว
ของผู้ใหญ่ไม่มีของเด็ก
อืม นี่แมลงคุณว่านี่แมลงอะไรครั้บ
เออหมดแล วเป็นโครง
กระดูกเป็นโครง
เป็นโครงสร้างคำจุนที่อยู่ภายในร่างกาย
ความจุนที่อยู่ในร่างกาย
ยังไง
วิวสัตว์
โมจิโมเน่มีกระดูกไหมคะ
ได้ไหม
มันได้มีกระดูกไหมที่ตัวเนี่ย
นี่
นี่
นี่โอเค
โอเค
อ่าไปเร็ว เนี่ยคึกคักจริงๆเลยค่ะขอบคุณพี่ยังคะ
เอาขึ้นมาเลย คุณค่ะแล้วก็เดินตามทางได้เลยใช่ไหมคะ
สาที่สาวแนะนำ โอเคครับไปลุยกันต่อเลย
ไป
มีลูกด้วย
นี่
ไม่เหมือน
มีลูกด้วย
เปลือกโลก
เหมือนแบบก็จะไปถึงไดโนเสาร์
นี่คือภาษาอังกฤษ น่าจะเป็นแมลงหรือเปล่า
นี่ไดโนเสาร์คอยาว
นี่ไดโนเสาร์โอ้
โอ้
แล้วก็มีพวกโครงกระดูกอย่างเงี้ย
อันนี้ช้าง
มี
ค่ะเขาจำลองให้ดู
โอ้มีงูด้วย
มีกระปะขี้ด้วย
แล้วเราจะไม่ได้สตาร์ท
มีกระตุกา
โอ
นี่
้
นี่ช้างแมมมอสป๊าป๊า
มีช้างแมมมอส
นี่ช้างแมมมอส
นี่ เขาจะล่าสัตว์
ทุกอย่างนี้เป็นเป็นจำลองขึ้นนะครับอ่า
ใช่ใช่นี่
แม่เจ๊ขา
จำลองให้เด็กรู้ว่า
ยุคแต่ละยุคมีอะไรบ้างนี่เรียกมหายุคปัจจุบัน
ในแต่ละยุคมีอะไรบ้าง มหายุคปัจจุบัน
แม่ค่ะแม่ค่ะกำลังล่า
โอ้
เขาล่าช้าง
กำลังล่าล่าช้างแมมมอส
เขาเรียกแมมมอสลูกช้างแมมมอส
ไปทำท่าที่ทำท่าคนล่าดิ
ค่ะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
ไป ไปกันต่อเลย
ไปกันต่อนี่
อ๋อลุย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 
นี่ตรงนี้ที่มีอะไรบ้าง
โอ้
โอ้
เป็นอันนี้พูดถึงเชื้อราสเปอร์
ราเมื่อแพ้
เชื้อราที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ
ล่า เอ้ยเดี๋ยวดูนี่คืออะไรนี่พยาธิ
โอ้ พยาธิลำไส้หน้าแบนหน้าตาแบบนี้หรือ
<laughs>
นักโหเลย
<laughs> มันจะเข้าไปอยู่ในท้องเรานะถ้าเรากินอาหารที่แบบไม่สุกไม่อะไรอย่างเงี้ยพยาธิ
อันนี้ นี่ก็คือพยาธิทริพาโนโซมยูเอนนะคะ
แม่ สี
ฮะ
สีฝนเนี่ย
ดูซิตรงนี้มีอะไรให้เล่น ดูสิ
นี่มีอะไรไหมเนี่ย
เกมเปล่า
นี่
นั่นคืออะไร
นี่เขาจะ
อ๋อเป็นแหล่งความรู้
ใช่เราก็เลือก
อยากรู้อะไรก็เลือกเอาได้
ใช่
อยากดูเกี่ยวกับพวกเห็ดเชื้อรา
ไม่อยากดูเนี่ย
ไหนอยากดูอาณาจักรสัตว์
ไหนกดดิ กดได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ต้องไป
นี่นี่นี่เขาเรียกไอ้เขาให้เลือกเขาเลือกให้เลือกคณะนี่อาณาจักรโปรจิตตา
อืม เป็นแหล่งศูนย์รวมความรู้
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโซนเห็ดหมดเลยนะคะ
แม่เจนี่ปลูกอะไรอ่ะ
เขาให้กดไงนี่ไงไฟล่ำราขนมปัง
เห็นไหม
เห็นไหมตรงนี้อันแรกเลย
มันคือเห็ดลูกอาณาจักรเห็ด
นี่อันนี้คืออะไรไฟล่ำรา
มีปุ่มให้กดนะครับน้องๆครับ
เป็นราที่มีกระดาษกั้น
ดูครับ
นี่อะไร กดอีกครั้งนึง
เอาหนูอ่ะ
อ่าเดี๋ยวก็กดไป่ปุ๊บ
นี
เอาของสี
ไปก็ติด
เกี่ยวกับยีสต์ประโยชน์ของยีสต์เชื้อยีสต์แล้วก็เห็ดสมองฤดูร้อน
เอา ขอลองกด
อ่า
หนูหนูจะกดอันนี้นะ
กดอันไหนคะ
คืออะไรเดี๋ยวไม่อ่านให้ฟัง
นี่
เห็ดรวยธงตากู เออแล้วมีอะไรอีกลูกอ่านก่อนนะเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
แม่เอาให้หนูด้วยมาของพี่นี่
นี่อันใหม่ค่ะจี ทุกคนคือสนุกในการกดนะคะ แต่อ่านไม่ออกว่าคืออะไรเห็ดนี่เห็ดเกล็ดดาวเห็ดเกล็ดดาว
นี่อะไรอยู่ข้างบนกับฉันนะ
นี่ นี่เห็ดเกล็ดดาวนี่สีเหลืองนี่สีเหลืองนี่เห็ดหลินจือเห็ดหลินจืออยู่แถวนี้ค่ะประมาณนี้
อ่า นี่ก็จะเป็นหน้าตาเห็ดนะครับ
ใช
นี่เนี่ย
่
ใช่
สีสีเหลืองนู่น
ให้เด็กได้เรียนรู้กันว่าหน้าเห็ดเป็นแบบไหน
สีเหลืองก็จะเป็น เห็ดมันปูใหญ่
มันปูใหญ่เหรอ
เออ
แล้ว
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้
ได้เอาไม่ได้ถ้ามัน
ได้ได้
นี่
หนูเจอหน้าหนูกลัว้
โอ
อะไรเนี่ยแมงมุมเหรอ
แมงมุมแมงปอง
มันเหมือนตะขาบจริงอะมันมีน้ำน้ำด้วย
อืม
แม่ค่ะมันเหมือนตะขาบจริงเลยอ่ะ
เออมีตะขาบด้วย
นี่หนังอะไรอ่ะ
ตั้งหลายตัวน่ะ
นี่มันเป็น
มีกุ้งมังกรน่ะ
นี่มีปูด้วยมีปูด้วยลูก
ปูตัวใหญ่เกิน
ปูตัวใหญ่เกิน
นี่สัตว์
สัตว์เหรอ
สัตว์
ตัวอะไรอ่ะ ฮะตัวอะไร
หมี
ฮะ
ช้าง
หมี
ด้วย
ช้างมีหลายตัวเลยมียันปลาเลยโอเค
นี่เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อ๋อในโหมดโหมดนี้เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเห็นไหม
นี่ด้วย
นี่
อ่ะ
นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งว่าเป็นสัตว์อะไร
อันนี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย
ตะโข
สัตว์ที่คลอดลูกออกเป็นไข่เหรอ
ใช่ใช่มีตะโขง
โอ้โห
อันนี้เต่า
งู
และงูเห่าหม้อ
อืม
ไหนอันไหน
อะไรน่ะตัวนั้นน่ะที่ลูกหน้าเหมือน
อ๋อดูงูมีงูด้วย
หมายเลขสามงูเห่า
เต่าบอก
อืม
หม้อ
เอาก็จับได้ไหมอ่ะ
หมายเลขสี่อยู่ไหนมาหมายเลขสี่
นี่อะไรตะภาพ
จับได้เหรอป๊า
นู่นตัวเล็กมัน
หมายเลขสี่งูงูดินใหญ่ตัว
นี่ป๊าตัวอะไรอ่ะ
ไหนเหรอ
เนี่ย
ตะภาพลูก
หมายเลขแปด
หมายเลข
ใช่แปด
อยากดูหมายเลขแปดอ่ะ
นี่นี่
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไหน หมายเลขสิบเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเป็นเห่าช้างลูก
นี่ไงไม่รู้นี่หางสามนี่เนี่ย
นี่ตะภาพน้
นี่กา
มาอยู่เดินดูดูอยู่พร้อมกับพี่กี่ก่อนลูกมาเออ
กา ว้าวงูเจ้า
โอ้โหงูงู
ำบอกว่าอย่าจับ
งูกะ
งูยักษ์ห้ามจับนะครับ
รัด ได้แต่อย่าจับ
อืม
แล้วไม่ทำไมไม่เด็กจับนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากตรงนี้
ใหญ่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 
ไม่ได้จับแค่แค่ชี้ป้ายเฉย
โอ้โหนี่กระทิงตัวใหญ่เลยอะ
สิง
ช้างป่าวัวแดงอ๋อเป็นวัวแดง
กระทิงเหรอ
ไปไหนกันต่อแล้ว
อืม
มีช้างด้วยนี่
ไปดูเรื่องมดต่อไหม
มีช้างด้วย อันนี้นี่มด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 
มด เลยเนี่ยมาดูมด
ไอ้มดจริงเหรอ
จริงสิ
สิ
มดปุยฝ้าย
อ่ะเข้ามาเลยรู้แล้ว นี่อันนั้นเป็นรังมันเหรอ
อืม ไหน
น่าจะเป็นบ้านมัน
เนี่ย ใช่บ้านมัน
ไหนดูสิ
โอ้ยตรงนี้ในนี้อยู่ในอันเยอะ
อ่าในกล่องเป็นรังมันลูก มันอยู่ในกล่อง
เฮ้ยเฮ้ยหนูเจอ
นี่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 
อันนี้มันอะไรอ่ะ
ป้าอยู่ฝั่งนู้น มด นี่ครับนี่มด
นี่
หนามคู่สีเทา
อันนี้
มดหนังผู้สีเทา นี่พี่เต้มาดูตัวจริงนี่นี่มาดูตัวจริงนี่ของจริงอยู่นี่
ตัวปลอมอยู่นู่นเฮ้ยนี่ตัวนี้
นี่ไง มดกระโดดบ้าน
<laughs> หมดกระโดดบ้าน
อันนี้มดกระโดดบ้าน โอ้โห
อืม
เอา
อ๋อเอางัด
ถ่ายเดี๋ยวถ่าย
งัดกล้องมาถ่ายเลยเหรอ
นี่มีการถ่ายเอาถ่ายรูปมดหน่อยสิ
นั่นแน่ เอาถ่ายรูปมดเร็ว
เสียงอะไรเว่อร์ๆข้างหลังเราเสียงอยู่นี่ป่ะ
<laughs> โอ้โหแอบมาดูทางนี้นี่เอง
เห็นไหมเห็นมดไหม โอ้
หามดก่อน
นี่คือนี่นี่นี่เป็น
มาเร็วมา อะไรนะคะลูก
มาแล้วอะไรเนี่ย
มดตะนอยคูตูเป็นไงตัวใหญ่ไหม
อ๋อ
ใหญ่ไหมเอาทีละคนลูกทีละคนค่ะ
โอเค
พี่เน่มาต่อคิวตรงนี้ลูกต่อคิวตรงนี้นะเดี๋ยวต่อคิวก่อนนะ
เห็นเลยไหมโมจิเห็นเลยไหม เห็นเลยไหมลูก
เห็นมดไหมคะ
เห็นมดไหมมด มดมันตัวเล็กอะดูเห็นแล้วตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไหม
แสงด้วยอ่ะ
มีความสนใจค่อนข้างมากเลยนะ
<laughs> นี่น้องเน่ต่อคิวอยู่ค่ะ
อืมดูน้องคนเล็กต่อคิวอ่าเสร็จแล้วเอาขึ้นมาเลย
อ่าคิวต่อไป เอาตาส่องมาที่กล้องเลยลูก
อันนี้ก็เรียกกล้องจุลทรรศน์แบบย่อนะครับ
เห็นไหมลูก
เห็นไหมทำไม
เห็นไหม
อ่า
ดีวับมาก
ปิดตาข้างนึงก็มองข้างหนึ่ง อ่ะปิดปิดข้างนี้แล้วก็มองข้างนี้อ่ะปิดข้างเดียวแล้วลืมข้างนึงนี่ลืมข้างนี้อ่าเห็นไหม
อืม
มองใกล้ๆเห็นไหม เห็นไหม ลืมตาเลยหรือเวลามองหนูลืมตา
โมเน่มองตาหนู
เห็นมดไหมเห็นมดไหมสรุปแล้วเห็นเห็นมดไหม
ทำให้หนูทำไม่เป็นนะนี่ทำอย่างนี้
เนี่ยทำอย่างนี้
อ่า
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำตามพี่ทำตามพี่
นี่อย่างนี้พี่เต้
ไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราขนาด
<laughs> แย่งกันดูใหญ่เลยโอ้โห
ทีนี้ส่องใหม่เร็วส่องใหม่เร็วส่องไปแล้วส่องใหม่เร็ว
โอ้โห
อยู่ที่มดตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ป่ะมดอ่ะ หืม
เห็นไหม เห็นแล้วมองเป็นแล้วทำเป็นแล้ว
อ่าล้างไม้ล้างมือด้วยลูก
ไป
ไหนเขาไม่เจอ
เจลแอลกอฮอล์เนี่ยอ่าดูเสร็จล้างไม้ล้างมือด้วย
ที่แม่ก็ได้ไหม
โอ้โห มดตัวเบลเลอร์เลยมดจริงมดปลอมเนี่ยโมจิ
ไปไหนอ่ะ แม่แล้วมีคนหา
ไม่เป็นไรหนู
มดจริงมดปลอมเนี่ยฮะโมจิ
อันนี้เอา
มดจริงมดปลอมเนี่ยฮะ
ทำไมไม่ใช้เหรอ
ไม่ให้หนูไง เมื่อกี้ของจริงของปลอมรู้ป่ะ
ของปลอม
หลอกเด็กไม่ได้นะเด็ก
<laughs> หลอกเด็กไม่ได้นะ
เด็ก
เอ้าโอ้โหงัดกล้องมาถ่ายรูปกันใหญ่เลย
ไข่คันกระดูก
อยากเป็นตากล้องอยากเป็นตากล้องนี่เป็นไง
อืม
เป็นไงคะช่างตากล้องสวยไหมคะถ่ายสวยไหมคะ
เสือ
ถ่ายสวยไหม
สวยไปเลยไป นี่ ตอนนี้ก็เป็นด้านพิพิธภัณฑ์การดองนะครับ
นี่ค่ะใช่ไหม
พิพิธภัณฑ์การดองนะครับ ไปน้องโมจิพาไปเลย
กระต่าย
อืม
นี่นี่ดูตรงนี้ก่อน
ใช่เป็นวิทยาการดองนะ เดินเข้าไปเลย
นี่มันทางออกเลยอะ
ขอบคุณค่ะ ยังไม่ใช่มันเรายังดูไม่ครบเลยลูก
โอเค
นี่อะไรอ่ะ
จะเป็นพวกอ่าผลไม้แห้งอะ จะเป็นพวกลูกสนนะลูกสนของ
นะ
สน ถ่ายแข่งกันใหญ่เลยนะเดี๋ยวเบ็ดทั้งหมดนี่ปลาดูนี่
เป็นพวกใบไม้กิ่งไม้แห้งนะครับ
ใช่ จะแบบนั้นค่ะ
เอ๊ะที่แดงแดงคืออะไรอ่ะ
อืม
เออลูกอะไรนะ
นี่ผีเสื้อสวยอ่ะ
มะปรางมะปรางเธอ
อ่านี่ผีเสื้อ
นี่ดูผีเสื้อดีกว่า
หนูชอบผีเสื้อ มีผีเสื้อตัวใหญ่ด้วย
ผีเสื้อมากมายเลยดูดิ
เออสวยจัง
ดูดิมีผีเสื้ออะไรบ้างเนี่ย
ผีเสื้อตัวใหญ่เป็นสีม่วง
โอ้โหผีเสื้อเยอะมากเลย
โอ้สวยมาก
หนูชอบผีเสื้อ
ไอ้หนูชอบตัวไหนชี้สิให้เพื่อนๆดู
หนู ชอบตัวสีม่วงตัวใหญ่
ตัวนี้เอาโมโมนี่ชอบตัวนี้ผีเสื้อ
โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่น้องน้องชอบตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ผีเสื้อมอร์โฟ
เป็นพันธุ์ผีเสื้อต่างๆนะครับ
สวยเชียว
อืม
นี่นี่
ตัว
ผีเสื้อนี่ตั๊กแตนใบโศก
อ๋อตั๊กแตนตัวนี้ใหญ่ไหมใหญ่
นี่ตัวใหญ่มาก
ตัวสีค่ะหนูชอบตัวนี้ตัวสีเหลืองปีกนี้
อ๋อวันนี้มันบ้านเราบ้านเราที่เห็นปกติทั่วไป
หนูชอบตัวใหญ่สุดเลย
ผีเสื้อหนอนใบรักลายเสือ
อืม
เนี่ยหนู
นี่เหรอคะ
อ่ะหนูชอบตัวสีม่วง
อ๋อสีม่วงเจ้าตัวสีม่วง
ไม่ใช่หนูหนูชอบตัวเหมือนน้อง
นี่มัน
นี่วัว วัวลูกวัวป่ะใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
กวางดาว
อ๋อเป็น
ของ
ของมากวางดาวไม่ใช่วัว
กวาง
ขอจีไม่ดัดเขาลูกเป็นของจริงเขาดองไว้
อืมอย่าจับลูก
นี่นี่นี่ค้างคาวหน้ายักษ์
ของเขาของเขาหน้ายักษ์
แม่อุ้มหนูดูหน่อยแม่
มาแม่อุ้มมาแม่อุ้มไปดู
หนูไม่เห็นอ่ะ ที่เรา
ดูทีละคนแม่อุ้มมาทีละเห็นยังค้างคาว
เห็นไหม
เห็น
อ่ะพี่นี่จะดูลูกพี่จะดูไหม แม่อุ้มมาดูมาอยากเห็นอยากเห็น
อันนี้แก้วใหญ่มาก
วัดดูดิโอ้
อันนี้แก้วใหญ่เนื้อ
ไม่ถึง โหใหญ่
โมจิโมจิแถมมันดูนี่ข้างบนมีลิง
โอ้
ลิง
อันนี้ตัวอะไรจริงเลยเหรอ
โหลิง
จริงลูกเขาดอง
ของจริงสิคะ
แม่มันตายแล้วอะไรอ่ะ
พอตายแล้วเขาก็ดองไว้ไง
ตายแล้วดองไว้
แม่คะตรงนี้ตัวอะไรอ่ะ
นี่ลิงเห็นไหมครับ
ค้างคาวยอดกล้วย
อะไรด้วย ตัวเล็กมากค่ะไอ้ตัวนี้
ค้างคาวยอดกล้วย
อืม
นี่นี่อะไรค้างคาวสามสอน
งู
ไหนมีงูด้วยเหรอ
นี่งูงูงูเหลือม
นี่งูจริงงูปลอมเหรอ
โอ้ย
งูจริงลูกแต่ว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
อืม
ทำไมตามันเป็นอย่างนั้น
ตาก็เขาตายแล้วไงตาก็ไม่เห็นแล้ว
หืม
โอ้นี่ก็งูเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ดูนั้นเลยแม่ขนลุกเลย
นี่งูจริงเหรอ
ปะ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 
อ๋องูจริงไม่ตายเหรอ
ตายแล้วเขามาดองไว้ไง
มันตายแล้ว
มีมีมีน้ำด้วย
ใช่ไงน้ำเขาดองไว้ลูกไม่ให้มันเน่า
อืม
น้ำเหรอมันน่าได้
จงโฉกไม่เคยเห็น
ตื่น
กบเหรอ
ตื่นเต้นกันจ้ะ
กบเหรอคะแม่
เด็กๆตื่นเต้นกันเลยเนี่ย
คล้ายๆกบแต่ไม่ใช่
เหมือนได้เห็นของจริง
จงโขก
ข้องโถ
นี่อึ่งปากขวดอึ่งปากขวดถอยหลังมาดู
มีสัตว์เยอะมากมายเลยนะครับ อืม
อึ่งปากขวดเห็นไหม
หนูกบเลย
เออ
ไม่รู้เห็นกบเลยนะ
ไม่เห็นกบเลยเหรอ
นี่
โอ้โห กระดองเต่าอันเบ้อเร่อเลย
กระดองมันไม่ไม่เห็นไม่เห็นกลัวมันเลย
เขาตายแล้วแต่ว่าเขาก็เลยเก็บกระดองไว้
นี่เป็นฟอสซิลของสัตว์ต่างๆนะครับ
อันนี้จะเป็นจำลองนะคะ
จำลองใช่ไม่ใช่ของจริงนะ
นี่นี่นี่กระดานเต่าก่อน
อันนี้เสือโคร่งเบงกอล
แม่เจ๊น้องน้องถามว่านี่กระดานเต่า
ไหนคะลูกเขาเขียนไว้นี่ไง กระดองกับคาบน้ำ
เรามาพักนะ
อ๋อ
ใช่
นี่
อันนี้เป็นของจริงหมดเลยนะครับ
โนฟิโก้
ดูจากขนาดแล้ว
เหรอของจริงเหรอวะ
ของจริงไหมครับใช่
นี่เนี่ยนี่นกอะไรอ่ะ นี่มีกระดูก
เออนี่น่าจะจริงเธออันเนี้ย
มันจริงหมดทุกชิ้นเลยเท
อ๋อนกปากห่าง
ใช่ของจริงนะครับ
น้ำปากห่างแล้วว่าฝั่งมันตายแล้วเหรอ
อืม
ทุกอย่างเป็นของจริงหมดเลยแล้วเอามาโชว์
ใช่ใช่
เพราะในโหลนั่นก็คือของจริงหมด
ไม่รู้ว่าคือเขาดองดองแห้ง
ที่มันเร็ว เมื่อกี้
โมจิโมเน่นี่นี่กระดูกกระดูกดูกระดูก โอ้
เราได้เห็นไหม
นี่ไงที่หนูชวนเล่น
เออ
โอ้กระดูกเล่นยังไงลูกเล่นได้เหรอ
ไปดูเขาให้ดูจำลองแบบป๊า
อันนี้จำลองนะครับเต็มเต็ม
ก็จะมีพวกกระดูกซี่โครงนะคะกระดูกสันหลัง
อ่ามันเป็นมันเป็นของปลอมนะครับไม่ใช่ของจริงอ่า
จำลองขึ้นมา
นี่หัว
รู้เปล่า
นี่แขน
แขนนี่นิ้วมือ
อืม
ใช่
อืม
อันไหนขาขาเราอยู่ไหน
นี่
โอ้ขาเท้าอ่ะเท้าไหนโอ
แม่เราไป้เข้าไปข้างบนนะคะ
เก่งมาก ขึ้นค่ะขึ้นเดี๋ยวเราดูไว้ครบก่อนเอา
โอเค
เอาดิ
ไปแล้วเหรอไป
อ่าตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับ
ชั้นสองแม่เหนื่อย
ชั้นสอง โอเค
นี่คือนายแพทย์บุญส่งนะคะ นี่
เขาคือใคร
นี่ค่ะก็คือผู้บุกเบิกของเนี่ยค่ะวางรากฐาน การอนุรักษ์ธรรมชาติของไทย
อืมอืมในห้องหนึ่งนี่
โอ้
โอ้อันนี้ก็พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเขานะครับ เขาสัตว์ต่างๆเขาสัตว์นะครับของจริงนะเนี่ย
ควายป่าแอฟริกาเหรอคะ
ควายป่าแอฟริกา
นี่เด็กๆมาดูควายป่าเร็ว นี่เคยเห็นไหม เคยเห็นเปล่า เคยเห็นไหม อ่ะ
หนูอีกังสีชมพู
เก่งมาก เก่งมาก
อันนี้ของจริงนะเนี่ย
จริง
ของจริงครับน้องๆอันนี้ของจริงเลยนะครับ เห็นป่ะตัวมัน
โอ้เก่งมากนะคะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วก็เสียแล้วลูกเขาก็สตาร์ฟเอาไว้
ตายแล้วลูกอ่า ก็เลยโดนสตาร์ฟไว้
แล้วมันตั้งได้
เขาก็ฉีดยาให้มันทน
ใช่เขาใส่พวกเหล็กเหล็กค้ำไม่ให้มันล้มลูก
เออใส่พวกโครงเหล็กลงไปด้วย
นี่
นี่ก็จะเป็นข้างบนนี่ก็เป็นกวางดาวนะคะเนี่ยตัวนี้กวางดาว
เราจะไหน
แล้วก็จะเป็นเนื้อสมัน
มันตายแล้วมัน
อันนี้ตัวอะไรลูก
หนูไม่รู้
ละองเขาเรียกละองหรือละมั่งนั่นเอง
แม่ละอง
โอ้ละองหรือละมั่ง
ละองละมั่ง
เหมือนเออตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้ก็ของจริงกันใช่ไหม
พ่อกับแม่แล้วก็นกยางควาย
นี่
สีขาวนกยางควาย
นี่เหรอ
อันนี้นี่นกยางดำดูข้างในดูข้างล่างข้างหน้านกยางกรอบพันชวา
นี่ลูกมัน
คนละพันกันลูกเขาให้เขา
อืม
อ๋อนี่นี่ลูกมันนี่แม่มัน
คนละ ไม่ใช่นี่นี่พันหนึ่งอันนี้อีกพันหนึ่งมันคนละสายพันธุ์กันลูกอันนี้ก็เป็นแฟนกันคู่นี้ พ่อกับแม่ใช่ไหม
นี่ลูกมันเปล่า
อันนี้เป็นเพื่อน
ว่าตัวนี้
อันนี้เป็นเพื่อนเออเป็นเพื่อนอันนี้อันนี้เพื่อนบ้าน
อันนี้เพื่อนบ้าน
เออนี่เพื่อนบ้าน
ป่าเขาจับมาไว้ตู้เดียวกัน
นี่ลูกมัน
ใช่ใช่
นี่ขาวนี่ลูกมัน
ป้าโมจิ
เออไปดีกว่าไปจงชวนอื่นต่อกัน
ไม่เข้า
ไปแล้ว let's go
นี่อะไรเนี่ย
เขาเขาบอกวิธีสตาร์ฟนก
อ๋อบอกวิธีส
ก็คือ
แม่ขา
นับ
ก็คือ
มีรูด้วยอ่ะ
ใช่เนี่ยเขาพอนกตายเขาก็เอาหนังออกมาอย่างเดียวลูกเขาไม่เอาเครื่องในออกมาเขาจะเอาแต่หนังถลกหนังออกมา หลังจากนั้นเขาก็ใช้ฟองนี่ใช้ฟางปั้นหุ่นเทียมใช่ไหม
นี่เปิด
ปั้นเป็นฟางแล้วก็ยัดเข้าไปในตัวตัวนกอะลูก
อ๋อ
ใช่เนี่ยเขาทำเป็นทรงนกแล้วก็ยัดเข้าไปในตัวนกเนี่ย
ไว้ง่ายเอาเนื้อเนื้อข้างในพวกตับ
นี่เขาไม่
ใช่
ปอดเอาออกก่อนแล้วก็
เอาไข่ยังไงกับอัน
ใช่
ปั้นฝาเข้ายัดข้างในแทน
นี้อ่ะ
ใช่ก็คือใช้ฟางทำเป็นตัวนกแล้วก็ยัดเป็นในในใน
แม่
ใน
อืม
มันคืออะไร
หนังเขาแทน
เพื่อทำให้ตัวนกดูอ้วนและมีชีวิตอยู่ในได้
เนี่ย ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะ
แม่เขาไม่น้องตัวนี้ไม่รู้ด้วยอ่ะ
เขาเขาเอาเครื่องในออกเอาพวกไส้พวกปอดพวกหัวใจที่มันเสียชีวิตแล้วลูกออกมาใช่ไหมแล้วก็ก็ปั้นปั้นฟางก้อนๆใส่ลงไปในตัวนก เนี่ยก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ
อันนี้คืออะไรเครื่องมือ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วนี่เขาก็สอนวิธีว่าทำยังไง
ตายแล้ว อืม
เอานุ่นเข้าใส่
ใช่ใช่
ใช่ เหมือนจริงไหม
เห็นไหมนี่กระรอกพี่จิตัวนี้กระรอกนี่หนู
โมจิเหมือนจริงไหมเหมือนจริง อ่าเหมือนหนู
ขนลุกเลยแม่
หนูตายแล้ว
หนูตายแล้วลูก
ตายแล้ว
แต่ก็แอบขนลุกเบา
แม่คะอันนี้หนูยังไม่ตายนี่หนูตายแล้วอันนี้ก็ตาย
ๆอ๋อ
โอเค
หนูตายน่ะ
โอ้ยไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลยดูสิ โอ้ย น่ากลัวเลยเหรอ
ดูไหมดูไหม เร็ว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 สองเร็ว
ดู โอ้ยไดโนเสาร์ใช่ไหม
โอ้
โอ้ย
อยากขี่
อยากขี่เลยเหรอ
มันจะขี่ได้ไหม
โมจิไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไหมนั่นน่ะ
โอ้
คอยาวเลยครับโอ้โห
แม่อุ้มนี่ขายาว
ไหน
แม่บอกอยากจะขี่
ขายาว
คอยาวนุ่นโอ้โหนั่นส่วนหัวนะครับ
นี่ตัวอกนี่ไม่ไม่ตัวสูงอ่ะ
ตัวใหญ่
โอ้โหตัวยาวแล้วใหญ่มากเลยครับ
ตัวนี้ขี่ได้ไหมอ่ะ
ขี่ได้ไหมถามไหม
ขี่ได้ไหมถามดิ
ขี่ได้ไหม
ไม่ได้
ขี่ได้ไหม
เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบาย